มึงถือของเล่นเด็ก แล้วคิดว่าจะชนะเหล็กกล้าของกู ดาบกูตัดคอศัตรูมันนับไม่ถ้วน แต่กูจะฟันให้มึงล้มก่อนจะได้เหนียวกาย
ลองเข้ามาสิอัศวิน กูจะยิงให้หัวมึงระเบิดคาคาหมวกเหกนั่นแหละ
ลั่นกายมาเลย แล้วกูจะลากซากมึงกลับไปพร้อมดาบเปื้อนเลือด
ซัส มึงเล่นโกงหรอ
กระจอกชิบหายยิงไม่เข้าเฮียอะไรเลย
กูยิงจนมือชา มึงยังยืนหน้าด้านอยู่ได้อีก แม่งเอ้ย
ยิงอีกดี หรือหมดตูดแล้วไอ้มาหงอย
เกราะมึงทำจากเหล็กห่าวอะไรวะ ไทเทเนียมหรือกระบาลพระเจ้า แม่งเอ้ย
มึงคิดว่ากระสุนกระจิบกระจ้อยนั้นจะหยุดกูได้หรอวะ ถึงเวลามึงโดนสับเป็นชิ้นๆแล้ว ไอ้ขยะไร้แรงปะทะ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกชิบหาย เหล็กกูหนากว่าซักติสรีมึงอีกไอ้ควาย ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้สัส ยิงกูไม่เข้าโธ่ไอ้ลูกหมา มึงมาทำเฮียอะไรในสนามรบวะ ฮ่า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 
เฮ้ยหยุดทำเสียงคำเฮียเฮียได้แล้ว ไอ้เศษเหล็ก เดี๋ยวกูจะต่อยดากมึงด้วยไรเฟิลจะโจม
ปืนไรเฟิลจู่โจมของมึงน่ะเหรอ ก็แค่ของเด็กเล่น มึงคิดว่าแค่ยิงมาใส่กู มันจะทำให้กูตุยเหรอ ไอ้หมา ไอ้เชี่ยเป็นไปไม่ได้ มึงยิงเขาได้ยังไงวะ
ฮ่าฮ่าดูถูกปืนกู เดี๋ยวมึงโดนกูต่อยตูดแน่ ไอ้สัตว์ ฮ่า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 เจอปืนไรเฟิลจู่โจมเข้าไปแตกเลย ฮ่าฮ่าไอ้เศษเหล็ก